ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบพี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันนิพพานธรรม จากหนังสือนิพพานธรรมบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า โดยพี่วันชิตาวันชานนท์และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกขอพระเมตตาขอพระบารมีจากองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์ การแบ่งปันนิพพานธรรมของลูกในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 นิพพานธรรม นิพพานธรรมคือธรรมที่บุคคล ควรทำให้รู้แจ้ง เพราะเป็นธรรมที่นำไปสู่การสิ้นทุกข์ถาวรได้ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอีกต่อไป ถ้าบุคคลใดได้นำไปฝึกไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดมรรคผลนิพพานได้ในที่สุดค่ะ หัวข้อนิพพานธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้คือวิชา3วิชา8และอภิญญา6ค่ะ วิชา3มีดังนี้ 1. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความระลึกชาติหนหลังได้ ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างบุรุษคนหนึ่งที่ออกจากบ้านของตน ไปเยี่ยมบ้านโน้นบ้านนี้ แล้วก็กลับมาบ้านของตน ก็รู้ระลึกได้ว่า ตนออกจากบ้านไป บ้านนั้น ยืนเดินนั่งนอนพูดเป็นต้น อย่างนั้นอย่างนั้น ออกจากบ้านนั้นไปบ้านโน้น ก็ทำไปพูดไปอย่างนั้นอย่างนั้น ออกจากบ้านโน้นกลับมาสู่บ้านของตน 2. จุตูปปาตญาณ ความรู้จักจุติคือความเคลื่อน อุปบัติคือความเข้าถึงชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นไปตามกรรม ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างว่า บุรุษขึ้นไปสู่ปราสาทที่ตั้งอยู่ที่ถนนสามแพร่ง มองลงมา ก็มองเห็นหมู่มนุษย์หมู่คนเดินออกจากบ้านบ้าง เดินเข้าบ้านบ้าง นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งบ้าง เดินไปตามถนนบ้าง 3. อาสวัคยญาณ ความรู้จักทำอาสวะให้สิ้น คือ ญาณที่เป็นเหตุสิ้นไป อาสวะกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลาย ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่ริมสระน้ำที่ใสสะอาด ก็มองเห็นก้อนกรวดหอยโข่งเป็นต้นอยู่ในน้ำมองเห็นปลาว่ายไปว่ายมาอยู่ในน้ำ วิชา8มีดังนี้ 1. มโนมยิทธิ คือความรู้จักแสดงฤทธิ์นิรมิต มโนมยกาย คือกายที่สำเร็จจากใจ มโนมยะ มโนมัย แปลว่าสำเร็จจากใจ อิทธิ แปลว่ามีฤทธิ์ ตามศัพท์แปลว่าความสำเร็จ ก็คือน้อมจิตไปเพื่อนิรมิตรูปที่สำเร็จจากใจ คือนิรมิตกายอื่น จากกายนี้มีรูปที่สำเร็จจากใจ มีอินทรีย์ที่สมบูรณ์ คือเหมือนมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย และมีมโนคือใจ ซึ่งเป็นอินทรีย์หกทางกาย ใจบุคคลนี้ ตรัสเปรียบเหมือนอย่างว่า ชักไส้ออกจากหญ้าปล้อง 2. มโนมัยกาย กายทิพย์ ในเมืองไทยนี้ท่านว่าผู้ปฏิบัติกรรมฐานและสนใจในวิชานี้ ท่านตั้งชื่อเรียกว่ากายทิพย์ ส่วนกายธรรมดาซึ่งประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำไฟลม เรียกว่ากายเนื้อ กายทิพย์นี้ก็คือ มโนมัยกายหรือมโนมัยรูป ซึ่งท่านได้แสดงเอาไว้ในประวัติพระพุทธศาสนาว่า พระพุทธเจ้าโดยปกติเสด็จไปด้วยกายเนื้อ แต่ในบางคราวเสด็จไปด้วยกายทิพย์หรือมโนมัยกายนี้ 3. อิทธิวิถีญาณ คือความรู้จักแสดงฤทธิ์ ก็คือน้อมจิตไปเพื่ออิทธิวิธิแสดงฤทธิ์ด้วยวิธีต่างๆ ตามที่น้อมจิตไปว่าจะแสดงวิธีไหนอย่างไร ดังที่ท่านแสดงไว้ เช่น คนเดียวเป็นมากคนหลายคนเป็นคนเดียว ปรากฏตัวหายตัว เดินทะลุฝา กำแพงภูเขาเหมือนอย่างเดินไปในที่ว่าง ดำดินโผล่ขึ้นเหมือนอย่างดำน้ำโผล่ขึ้น เดินบนน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปในอากาศได้เหมือนนก ดังนี้เป็นต้น ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างเช่น ช่างหม้อ หรือลูกศิษย์ของช่างหม้อผู้ฉลาดเมื่อได้เตรียมดินไว้ดีก็ปั้นภาชนะต่างๆได้ตามต้องการ 4. ทิพยโสตญาณ คือความหยั่งรู้ด้วยทิพยโสต หูทิพย์น้อมจิตไปเพื่อทิพยโสตญาณ ก็ฟังเสียงได้สองอย่างคือเสียงทิพย์หรือเสียงมนุษย์ เสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่ไกลทั้งที่ใกล้ เหมือนอย่างคนเดินทางไกลได้ยินเสียงสังเสียงตะโพน ก็รู้ว่าเป็นเสียงสังเสียงตะโพน 5. เจโตปริยญาณ คือความรู้จักกำหนดรู้ใจของผู้อื่น คือน้อมจิตไปเพื่อเจโตปริยญาณ ก็กำหนดรู้ได้อ่านใจได้ 6. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความระลึกชาติหนหลังได้ ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างบุรุษคนหนึ่งที่ออกจากบ้านของตน ไปเยี่ยมบ้านโน้นบ้านนี้ แล้วก็กลับมาบ้านของตน ก็ รู้ระลึกได้ว่าตนออกจากบ้าน ไปบ้านโน้น ยืน เดิน นั่ง นอน พูด เป็นต้นอย่างนั้น ออกจากบ้านนั้นไปบ้านโน้น ก็ทำไปพูดไปอย่างนั้นอย่างนั้น ออกจากบ้านโน้นกลับมาสู่บ้านของตน 7. จุตูปปาตญาณ ความรู้จักจุติคือความเคลื่อน อุบัติคือความเข้าถึงชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรม ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างว่าบุรุษขึ้นไปสู่ปราสาทที่ตั้งอยู่ที่ถนนสามแพร่ง มองลงมาก็เห็นหมู่มนุษย์หมู่คน เดินออกจากบ้านบ้าง เดิน เข้าบ้านบ้าง นั่งอยู่ที่ทางสามแพร่งบ้าง เดินไปตามถนนบ้าง 8. อาสวัคยญาณ ความรู้จักทำอาสวะให้สิ้นคือญาณที่เป็นเหตุ สิ้นไปอาสวะกิเลสที่ดองจิตสันดานทั้งหลาย ตรัสเปรียบไว้เหมือนอย่างว่ามนุษย์ผู้มีจักษุยืนอยู่ริมสระน้ำที่ใสสะอาด ก็มองเห็นก้อนกรวดหอยโข่งเป็นต้นอยู่ในน้ำ มองเห็นว่าปลา ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอยู่ในน้ำ อภิญญา6อภิญญาแปลว่าความรู้ยิ่งหมายถึงปัญญา ความรู้ ที่สูงเหนือกว่าปกติเป็นความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นจากการอบรมจิตเจริญปัญญา หรือบำเพ็ญกรรมฐาน อภิญญาในคำวัดหมายถึง คุณสมบัติพิเศษของพระอริยบุคคลซึ่งเป็นเหตุ ให้มี อิทธิฤทธิ์ต่างๆ 6 อย่างคือ 1. อิทธิวิถี คือการแสดงฤทธิ์ได้เช่นล่องหนได้เหาะได้ดำดินได้ 2. ทิพยโสตญาณคือมีหูทิพย์ 3. เจโตปริยญาณ คือกำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 4. บุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ 5. ทิพยจักขุญาณคือมีตาทิพย์ 6. อาสวะขยญาณ คือรู้การทำอาสวะให้สิ้นไป อภิญญา5ข้อแรกเป็นของสาธารณะหรือโลกียญาณ ข้อ6มีเฉพาะในพระอริยบุคคล ค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของนิพพานธรรม วิชา3วิชา8และอภิญญา6ค่ะ หากธรรมที่นำมาแบ่งปัน ในครั้งนี้ไม่ถูกจริต ไม่สมบูรณ์ขาดตกบกพร่อง ดิฉันขอน้อมกราบขอขมามาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอ น้อมถวายแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์พี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ส่วนผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ขอบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ได้มีดวงตาเห็นชอบได้มีดวงตาเห็นธรรมได้มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุค่ะ